โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ พบรายการ Dead in Gamer นะตอนนี้ในเกม The Respawnable Respawnable นั่นเองนะครับ อยู่ในช่วงอัปเดต Cover Day หรือว่า Saint Patrick นั่นเองนะครับผมเป็นอีเวนท์ที่โคตรจะโหดสัตว์รัสเซียที่แม่งเฮี้ยกันนั้นทุกวันนะครับผมก็ต้องขอไปสำหรับคำหยาบที่ใครไม่ชอบแล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงไมค์กูเก่าต้องขอมาด้วยก็ผมใช้ได้แล้วก็พูดมากกันอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็เรื่องของแม่งไปนะครับผมก็ ใกล้จะถึง สองพัน Subscribe แล้วนะผมต้องขอบคุณทุกท่านมากด้วยนะผม ก็ไม่ต้องแปลกใจที่ผมใช้ปืน เอ็ม ไอ บี อยู่นะครับผมในตอนนี้ ก็ นะครับก็ตอนนี้ผมใช้ปืน เอ็ม ไอ บี อยู่นะพอดีไปเกียนอีเวนต์เข้ามานะครับผมก็ในวันนี้ประเด็นที่เราจะมาดูกันนะผมคืออ่าเรื่องของปืน ไอปืนของอีเวนต์เอ่ออีเวนต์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 ไอบราซิลนะผม Carnival นะผมงาน Carnival คือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันเอาปืนมาผสมกันแล้วผมเหมือนกับปืนกลของอันเนี้ยนะมันเหมือนกันคือเอาปืนมาผสมกันจนกลายเป็นปืนนั้น นะครับผมก็คือปืนนี้นะ โอเคก็ปืนนี้นะผมสิ่งที่มันเอามารวมกันนะผมอย่างแรกเลยก็คือ อ่า ประทัดปืนประทัดนี่นะผมก็คือมันจะสามารถเป็นได้ทั้งปืนจู่โจมและปืน snipe ซึ่งถ้าเกิดเราใส่เป็นนักเอ้ก็คือปกติของมันก็คือจะเป็นได้ทั้งปืนจู่โจมและ snipe ก็ปกตินะผมนั่นคืออย่างแรกและอย่างที่สอง แบ็กนากามาใส่นะผมซึ่งถ้าเกิดเราใส่หน้ากากเป็นของ อ่า ไอ้ Carnival สายลมแล้วผมจะทำให้กลายเป็นปืนแบ็กนากาเนี่ยนะครับผมคือมันจะมันจะเหมือนกันเลยแต่ว่าแบ็กนากาถ้าปกติเดี๋ยวมันจะไม่ล็อก auto ครับผมมันจะมันจะไม่ล็อกเลยมันจะไม่เหนียวเลยคือแค่ผ่านก็คือผ่านไปครับผมมันไม่ล็อกคือกับตัวแต่อันนี้คือมันจะล็อกกับตัวเลยนะผม <coughs> โอเค ต่อไปปืนอ่าอะไรไอ้ปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นะผมเดี๋ยวหาให้ดูไหนว่าเป็นปืนเก่าแก่นะผมของอีเวนต์ Road to Glory ปี สองพันสิบห้า นะครับผมเอ้ยสองพันสิบหกเนี่ยปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นะครับผมเป็นถ้าเกิดเราใส่หน้ากาก Carnival เก้าล้านนะผมจะกลายเป็นปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นั่นเองนะผมก็ ใช้ได้นะผมโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วผมปืนไรเฟิลเออเป็นโหมดอะไรวะ จำไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูโหมดอะไร อ่าผมจำไม่ได้แล้วมันเอาบวกกับปืนอะไรนะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวขอลองแป๊บนึงนะผมสำหรับปืนหน้ากาก Carnival Surprise นี่นะผม มันจะกลายเป็นปืนอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้แต่จำสองอันแรกสองสามอันแรกได้อยู่ อ่าอันนี้จะเป็น อ๋อจะเป็นเหมือนกันจะยิงแบบนี้อ๋อ อ๋อครับ ก็จะเป็นเหมือนกับอ่า ปืนแบ็กนากา แต่ว่าอ่ามันจะทำให้เป้าเล็กลงแล้วก็ล็อกด้วยครับผม มันจะเหมือนกับคานิวัลสายลม แต่เปลี่ยนจากเป้าใหญ่จะเป็นเป้าเล็กคือระบบของ อ่าวงที่มัน จำกัดไว้นะผมมันจะเล็กลงนะผมและทำให้ยิงได้แม่นขึ้นนะผมดู คือยิ่งยืนอยู่เฉยๆก็ยิ่งความ damage สูงนะผมยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งความเสียหายเยอะนะผม ก็ยืนเฉยๆจะทำให้ยิงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ยิ่งอยู่ใกล้ๆก็จะแรงนะผมแรงสัสๆแบบเนี้ยครับผม แต่ก็ไม่ถึงกับนัดเดียวตายนะผมไม่งั้นจะเถื่อนเกินไปเพราะปืนนี้เอามาเทียบกับปืนลูกซองผู้ดีเยอะมากนะผม ปืนนี้ถ้าถ้าใส่กับหน้ากากนี้ก็จะเหมือนกับอ่าปืนลูกซองผู้ดีนะครับผมแต่ว่าปืนลูกซองผู้ดีตอนนี้ถูกลดความเสียหายลงใช่ไหมครับคือถ้าเกิดคุณมีความแข็งแรงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดโดนลูกซองผู้ดีไปไม่ต้องมีเกราะกันปืนลูกซองก็นัดเดียวก็ไม่ตายครับผมแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ตายแล้วคุณสามารถจัดการเขาได้ก่อนก็ถือว่าโชคดีไปโอเคนี่คือทุกอย่างของที่มันเอามารวมปืนนี้ผมก็จะมี อย่างแรกคือปืนแบล็กนากาปืนประทัดแล้วก็ปืนไรเฟิลจู่โจม อาร์ เอ เค ที นะครับผม นี่นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะ อ่าปืนลูกซองผู้ดีนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการยิงออกเป็นเหมือนลูกซองจะเปลี่ยนเป็นการ ยิงแบบไอ้ที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยคือการใส่หน้ากาก Carnival Supply นั่นเองครับจะยิงเป็นเหมือนลูกซองผู้ดีแต่ว่าความเสียหายจะน้อยกว่าแล้วผมเพราะว่าปืนลูกซองผู้ดีก็เหมือนกับอันนี้ครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ทำไม ดี แอล ไม่แจกปืนลูกซองผู้ดีล่ะสุดท้ายมันก็แจกจริงๆนะครับผมแต่มันไม่ใช่ซองผู้ดีมันเป็นปืนที่แรงกว่าซองผู้ดี มากๆเลยนะผมนะ โอเคแล้วก็จะไปดูแต่ละอย่างกันก่อนนะครับผมสมมุตินะผมอ่าเราจะเอาชุดที่บวกความเสียหายของแต่ละปืนมานะผมอย่างเช่นอ่าปืนประทัดนะครับผมมันยิงเป็นเหมือนสไนใช่ไหมแล้วก็ปืนจู่โจมด้วยคือเราจะไม่ใส่หน้ากากอันนี้เพราะฉะนั้นส่วนหัวเราอย่างแรกคือต้องเป็นบวกความเสียหายให้กับปืนสไน ก็ช่องเรามันเป็นช่องที่แบบเชี่ยๆไงก็ไม่รู้นะผมส่วนตัวบวกอ่าอัตราการลั่นนะครับผมและส่วนขาบวกความว่องไวเมื่อถือปืนสไนนะครับผมเป็นขาของ เกราะผู้กล้านะครับผมสีทองมั้ง ไหนเอ่ย ก็ไอ้กางเกงไฟสีทองนะครับผมอุปกรณ์ก็ นะเป็นปืนคานิวัลนะครับผมปืนไรเฟิล MASKELEON นะครับผม มาไปเล่นด่านที่ผมชอบสวนในพระราชวังเพราะว่ามันกว้างดีมันยิงสะใจ ก็อีกสองอาทิตย์นะผมปืนอีเวนต์ใหญ่จะมาละ เห็นไหมครับ ความเสียหายและ damage เพิ่มขึ้นสูงมากครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะบังเอิญมั้ง ผมไม่ ผมว่าไม่บังเอิญนะ เพราะว่ามันเอาปืนพวกนี้มารวมกันจนได้ปืนนี้ เพราะฉะนั้นชุดที่สามารถบวกความเสียหายและความว่องไวหรืออะไรต่างๆนานาที่ทำให้ปืนมันดีขึ้นและทำให้ตัวเราดีขึ้นด้วย กับปืนนั้นจะมาบวกให้กับปืนนี้ด้วยครับผม อย่างเช่นที่ผมบอกว่าเอาชุดที่ว่ามันบวกใส่กับเซตเทอร์เรือนักดีแล้วไปพอไปใส่กับปืน ไอ้ปืน Gatling ไอ้ของไอ้ตัวเลพาคอนอ่ะ มันดีก็มาใส่กับตัวนี้ก็ต้องดีนะผม นะดู งงไหม นี่ผมเห็นไหม damage มันเพิ่มขึ้นนะผม แถมยิงได้ไวมากด้วยอ่าก็เป็นอะไรที่ไม่แปลกนะ ถ้าเกิดอยู่ในโหมด snipe ก็จะแรงไหมก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะผม นี่คือการยิงโดยใช้ส่วนอ่าส่วนขาทำให้วิ่งไวนะผม ส่วนถ้าเรายิงแบบปกติโดยไม่เล็งคือจะการจะเป็นการใช้ส่วนตัว มาดูส่วนหัวกันบ้างครับผม อุ้ย เอ่อ แต่ปืนนี้เรื่อง auto lock ไม่มีวะ อ้อยิงรัวได้ ในโหมด sniper เนี่ย อ่า ถ้าเป็นโหมด sniper นัดเดียวตายนะครับผม ไม่นัดเดียวก็สองเนาะ snipe ลูกซองอะไรวะ นัดเดียวตายนะครับผม ผมว่าไม่นัดเดียวเนาะ ก็ยิงแรงอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นโหมด snipe แต่ระยะมันก็ได้ไม่ไกลมากนะครับ ถึงจะเป็นกล้อง snipe ก็ตาม มันก็ยังยิงเป็นแบบจู่โจม แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะผม แต่ข้อเสียคือหนึ่ง magazine แม่งไม่ตาย นะผม โอเค นี่คือแบบที่ใช้กับชุดนี้นะ ต่อไปครับผมคือความ peak ครับ peak แบบ peak สัสๆเลยแหละ โอเค หน้ากากคานิวัลสายลมอยู่ในเอ่ย ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว ก็อย่าลืมนะผม รหัสนี้ขายในราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะผม จนกว่าจะสิ้นเดือนเมษายนนะครับผม นะ ก็ไปเรื่อยๆเลย ต่อไปขาเป็นของอ่า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผม ซึ่งปืนนี้แม่งไม่ได้มีแถบ เอ็ม เอ็กซ์ แต่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า มันก็ต้องมารอดูกันนะผม ส่วนตัวเพิ่มอัตราการลั่นนะครับ มา จัดไปสำหรับด่านสวนในพระราชวังเช่นเดิม ถ้ามีเสียงไมค์คุกคลักหรือเสียงดังเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดู อ่ะ นัดเดียวตาย งอ นัดเดียวถึงกับตาย อีกอย่างหนึ่งนะผม นี่นะ ดูดู เป็นไง งอ โหดสัตว์รัสเซีย ปรับ แถมยิงได้ไกลด้วยผม ไม่ค่อยแน่ใจว่าระยะ infinity ป่ะแต่ว่าปืนนี้คือมันจะมันจะทำมาแย้งกับปืน Black Naga คือปืน Black Naga จะยิงได้ตรงนะผมแต่ปืนนี้คือแม่งขนาดล็อกเป้าอยู่อย่างนี้นะมันยังยิงไม่โดนอ่ะแต่ถ้าเป็นปืน Black Naga มันคล้ายๆว่าจะตามติดตัวนะแต่ว่าถ้าเกิดเขาขยับมากเกินไปก็มันจะมันเฉียวๆแต่ว่าปืน Black Naga ถึงไม่บวกความเสียหายยังไงก็นัดเดียวตายนะผม แต่ถ้าเกิดใส่ชุด เอ็ม เอ็กซ์ นะผมต้านทาน เอ็ม เอ็กซ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อ่า ไม่ถือว่านัดเดียวตายนะผมก็ประมาณสักสองนัดนะแต่ Black Naga ถ้าเกิดเล่นแบบปกติทั่วไปนะผมไม่ว่าจะเกาะจีนแดงจีนดำเกาะอะไรก็ตามชุดฮัน เลบาคอนหรือว่า อ่าต้านอาวุธ เอ็ม เอ็กซ์ ถ้าเกิดต้านอาวุธ เอ็ม เอ็กซ์ แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนัดเดียวตายนะผมแต่ถ้าเกิด X หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สองนัดตาย นั่นคือปืน Black Naga เป็นปืนที่เถื่อนที่สุดในเกมนี้นะผม คือผมจะบอกจริงนะปืนที่แรงที่สุดในเกมนี้นะผมก็คือปืน Black Naga แหละแต่ข้อเสียมันคือมันเล่นยากครับผม คือถ้าเกิดใครเล่นเป็นเนี่ยมันก็ถือว่าโหดมากเลยนะโหดจริงๆปืนนี้แรงกว่าซองผู้ดีด้วยซ้ำแต่ตอนที่มันยังยุรุ่งโรจน์อ่ะ คือยังไงก็นัดเดียวตายผมถึงไม่บวกความเสียหายยังไงก็นัดเดียวตาย แต่ข้อเสียมันคือถ้าเกิดเจอชุด เอ็ม เอ็กซ์ ต้านทาน เอ็ม เอ็กซ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมต้องสองนัดตายนะแต่ก็โหดกว่าซองผู้ดีโหดคือในเกมนะผมเพราะว่ามันนัดเดียวตายนะผมไม่ได้ยิงหลายๆนัดถึงจะตายแค่นัดเดียวตายมีการป้องกัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นัดเดียวตาย ต้านทาน เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตายแต่ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สองนัดตาย อ่าไม่ว่าจะชุดอะไรก็นัดเดียวตายครับผมนอกจากต้านทาน เอ็ม เอ็กซ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคต่อไปก็ เป็นโหมดอ่าปืนไรเฟิลจู่โจมใช่ป่ะ เดี๋ยวส่วนหัวเราเออเราใส่เป็นหน้ากาก คานิวัลก้าวร้าวอยู่ไหนวะ คานิวัลก้าวร้าวก้าวร้าว เอาก้าวร้าวพ่อแม่งหาย <laughs> เฮ้ย ไหนวะ อ่าอยู่นี่นี่นี่ หน้ากากคานิวัลก้าวร้าวนะผมส่วนตัวเพิ่มอัตราการลั่นและส่วนขาต้องบวกความเสียหาย ก็อันสุดท้าย นะครับผมปืนลูกซองแล้วไม่นับนะครับเอออันนี้อ๋อ โอเคมากันแล้วนะครับผมสำหรับปืนไรเฟิลจู่โจม มาเนี่ยครับ โอ้ ยิงไวแถมแรงชิบหายดูดิแถมกราฟิกสวยด้วย เป็นใจ ปืนนี้ตอนนี้ติดอันดับผมว่าปืนนี้มีแนวจะติดหนึ่งที่หนึ่งของปีนี้นะครับผมมีแนวมีแนว มีสิทธิ์อยู่ที่ว่าปืนอ่าของอีเวนต์คานิวัลเนี่ยจะติดอันดับหนึ่งของ ปีนี้นะปีสองพันสิบเจ็ดนะครับผมแต่ก็มีอยู่หลายปืนนะที่มีสิทธิ์ติดนะปืนประทัดก็มีสิทธิ์นะครับผมมีหลายปืนมากเลยนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันเพราะว่ามันยังมีตั้งหลายปืนที่ยังไม่ได้ออกมา แถมปืนก็คือมันเกือบทุกปืนเลยที่ว่ามีสิทธิ์ติดแต่ว่าตอนนี้ที่ผมว่าเดาว่าติดแน่นอนในตอนเนี้ยจนถึงอีเวนต์นี้ผมปืนนี้ถือว่าโหดสุดนะผมก็ นั่นคือณปัจจุบันเนี่ยปืนเนี่ยโหดสุดนะครับผมโหดกว่าซองผู้ดีโหดกว่าปืนกลทุกประเภท แต่อ่ามันยังมีข้อขัดแย้งและข้อโต้แย้งกันอยู่อีกอย่างหนึ่งคือ ปืนนี้กับปืนอ่า Rainbow N อันไหนแรงกว่ากัน ถ้าจะให้เอาจริงๆนะผมปืน Rainbow N โหดกว่านะผมในตระกูลไรเฟิลจู่โจม แต่ว่าถ้าเอาเป็นปืนแรงที่สุดในเกมตอนนี้ก็ มันก็มีสองปืนนะครับผมที่มันห้ำหั่นกันยากชิบหายก็คือปืนนี้กับปืนอ่า Rainbow N นะครับผม มีสองปืนเพราะปืนนี้ระยะมันไม่ Rainbow N ระยะมันเกือบสุด map แล้วครับผมเกือบเกือบ โอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็มาชี้แจงเกี่ยวกับเนาะก็สำหรับใครที่ สนสงสัยตรงไหนก็สามารถอ่าทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ใครสนใจรหัสก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็มีของตามนี้เลยนะครับผมมีหมดทุกเซตนะครับผมยกเว้นแค่ชุดกระต่ายขาวชุดเอ่อไอแล้วก็ชุดกล่องสองห้าขาดแค่สองกล่องเท่านั้นผมก็จะมีครบทุกกล่องในเกมอ่าเอลิเซียมก็มีแล้วนะครับผม เอ็ม ไอ บี ก็มีแล้ว แล้วก็อันนี้ ก็บัตเตอร์เหอะถ้าเกิดใครอยากได้ก็บอกได้นะผมแต่ว่า ส่วนอันนี้ปืนก็มีแล้วชุดชุดใครอยากซื้อก็เอาซื้อได้ผมทองมีอยู่นะครับผมส่วนชุดนี้อ่าทองชุดอะไรก็มีหมดนะครับผม ถ้าอยากได้ชุดก็มาซื้อเองก็ได้นะผมทองในรหัสที่เราขายจริงๆมีอยู่ประมาณเกือบ สองพัน ก้อนนะผม เกือบ สองถึงสามพัน ก้อนอ่ะแต่ว่ารหัสผมผมเอาไปผ่านกับกัจเจงหมดละโอเคผมก็สำหรับวันนี้ใครสนใจรหัสก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเกมนี้อะไรตรงไหนก็บอกได้นะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไซโยระบายค่อยๆแต่ไว้นะครับบ๊ายบาย